ครับผมเพชรศิริ เกียรตินิเวศน์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
2 เดือนได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.เพชรปิยะครับ
อยู่ที่
สกลนคร
มีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมบ้างตอนนี้
มีพ่อแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
กับพวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
17ครับ
สูงเท่าไหร่
163
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
54
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอต้นเพชรเนาะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกับเขา
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยยังได้ดูยัง
ครับ ยังครับ
ไม่ได้ดูเลยเหรอแล้วเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยกับเขา
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ดูคลิปเก่าครับเห็นคลิปเก่า
อ๋อ เราเหมือนต่อยตามสไตล์ไปเนาะเอาไปแก้ไขวุฒิเขาเอา
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
เด่นเพชรครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนเวทเท่าไหร่ครับ
112ครับ
112นี่ต่อ114เนาะ
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาค่ะ
มาขาดมาสบาย
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
100ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะนะ
ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
4 กิโล5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
22ครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากชาวสกลนครเชียร์ลูกหลานสกลนครด้วยนะครับ
วันนี้พอชนะนะขอให้โชคดีก่อนครับ